ฮ่าเจ้าหมูแกฉี่แตกเหรอ
อย่าให้ครูเขามองเห็น
ครูส้มจี๊ดค่ะ เด็กชายตินบอกว่ามีเด็กอ่อนถูกทิ้งอยู่ที่ห้องพักครูค่ะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยฉันจะดูหมูสามตัว
ฉันจะดู TINTINandtheGANG เดี๋ยวเปิดหน้าหลอนๆให้ดู
เฮ้ย แต่ว่าเขาก็น่ารักตั้งแต่เด็กเลยนะ
เฮ้ย เจ้าตัวนี้เหรอที่ร้อง ใส่ผ้าอ้อมเด็กด้วย โอ้ไม่ต้องร้องนะลูก
อะไรกี้ดูเรื่องเก่าเหรอบุพเพสันนิวาส
อะไรคะเขาเปลี่ยนชื่อเรื่องแล้วเนาะชื่อว่าพรหมลิขิตอ่ะ ก็เหมือนพรหมลิขิตอ่ะที่ให้ฉันอ่ะมาเจอพวกซัวๆแบบพวกเธออ่ะ
อุ๊ย ว่าจะคืนหมูให้สักหน่อย
โอ๊ยเฮ้ยหมูอ่ะรีบเป็นคนดีนะหมูมา เอาคืนมาเถอะนะ
ปากดีอะคืนให้
อุ้ยนอนโลน้อย
ลีไม่ต้องคืนให้มันหรอก
อุ้ยเดี๋ยวก็เข้าห้องเรียนแล้วอ่ะก็ดูไม่จบอะดิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขำแหละ
ฉันมีแผนอยู่แล้ว ฉันจะดูการ์ตูนที่ฉันชอบมาว่า
ส่วนเจ้าโลชอบดูลูกหมูสามตัว
ปากบางทีอะก็เก็บไว้กินข้าวเหอะ
ปากเอาไว้กินข้าวจมูกเอาไว้หายใจเนาะ
ฉันมีวิธีอยู่แล้วกี้วันนี้
เองว่ามันจะได้เรื่องไหมโล
เฮ้ย นี่มันเพื่อนฉัน ไม่ได้หรอก โอ้โห ปูมาซะอย่างดี ปากดีเก็บไว้กินนี่นะ หืม ข้าวสิแล้วคนกินข้าวอยู่มาพูดอะไรเนี่ย
เรากลับมาหากันเพราะพรหมลิขิต เอ็งอย่าทำหน้าบูดิ
ได้ค่ะผอ.จะเข้มงวดไม่ให้เด็กนักเรียนดูโทรศัพท์ในห้องเรียนนะคะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเฮ้ยเด็กพวกนี้นะทำให้ครูส้มจี๊ดต้องโดนดุ
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
สวัสดีครับเด็กชายตินเอาโทรศัพท์มาหรือเปล่า
ผมไม่มีโทรศัพท์ครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอากระเป๋ามาตรวจก่อน ไหนดูซิ โอเคไม่มีผ่าน
ผมไม่มีหรอกครับ แต่เพื่อนผมน่าจะมี
สวัสดีครับคุณสมจิต
เอากระเป๋าไปให้ครูเขาตรวจเลย
คุณมาคนได้ไงฮะ
คนได้สิเหรอมีอะไรมีอะไร
ไม่มีหรอกไม่มีแน่นอนนะ
โอเคไม่มี ผ่าน
ผมยังไม่รู้เลยครับตรวจเรื่องอะไร
ตรวจเรื่องโทรศัพท์ เนี่ยมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงครับ นี่ครับมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
นี่ครับเชิญครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นหมา
เดี๋ยวตอนเย็นน่ะครูคืนให้นะ เพราะต้องทำตามผอ.บอกก่อน
ส่งเสริมส่งเสริมจริงๆครูเขาไม่รู้หรอกอยู่ในกระเป๋าผมเมื่อกี้
แล้วคุณจะโกหกครูเขาทำไม
เรื่องจริงเรื่องจริง เดี๋ยวครูจะเพิ่มคะแนนให้เด็กชายติน5คะแนน
วันหลังอย่าเอามาโรงเรียนนะโทรศัพท์อ่ะ
ส่งเสริมส่งเสริม
ไปไปไปขึ้นห้องเรียนได้แล้ว
ครับ เจ้านี่วันหลังไม่ต้องมาห้องผม
ก็คุณทำผิดจริงอ่ะ
คุณก็เรียกไม่ต้องพูดก็ได้นี่
กี้เปิดเสียงหน่อยดิ เปิดวอลลุ่มหน่อยดิ
ได้
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำ
โอ้ยใครเหยียบหางเป็ดวะ
ฉันร้องเพลง ดูอะไรกันอะ
เขาดูบุพเพสันนิวาส
มั่วผมลิขิต
ดักมาดูกับฉันก็ได้นะมาว่า
ฉันไม่ดูแล้วจากการ์ตูนอะ
เฮ้ยหมูพี่กี้ฝากวางหน่อยดิว
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ทำไง
เฮ้ยใครหยิบ โอ้ยลี่จะโวยวายทำไม
เอาโทรศัพท์มา
โอ้ยดาพูดเลยนักหนาวะคุยกับเป็ดคนพี่เหรอ ฮะเป็ดคนพี่คุยด้วยเหรอ
โอ้ยอยากจะนั่งเรือไปกับเขาจริงๆ เจ้าโลดึงไปทำไมอะก็นั่งดูด้วยกันน่ะโลหยิบไปไหมอะ
ฉันมืออยู่นี่
โถพี่หมื่น
โอ้คุณสุกี้ทำไมไม่เปิดดูเองอะคะ
ช่วงเนี้ยผอ.ให้ยึดโทรศัพท์
ฮะ
อ๋อเจ้าทั้งสองขึ้นข้างบนไปเรียน
ถ้าหนูโดนยึดเจมโลก็ต้องโดนค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
กี้เองจะพูดทำไมอะฮะ
1 2 3 4 5 6โอ้โห6เครื่อง วันนี้แหละจะไม่มีใครแอบดูโทรศัพท์ในห้องเรียน
โอ้ยกำลังดูอยู่เลยยึดของเราไปทำไมเนี่ย
ฉันจะต้องโมโหอย่างน้อยเหลือเครื่องเดียวก็ยังได้ดู
ใช่พี่นี่บุกกี้หล่อนเกี่ยวอะไรอะ
ฉันอยากมีบทพูดก็แค่เนา
เอ6เครื่องอีกเครื่องนึงของเราไม่ต้องนับสินับทำไมเลอะเทอะจริงเราสรุปมี5เครื่อง อ่านข่าวหน่อย
ครูสมคิดครับ
ขอโทรศัพท์หน่อยครับ
เอาไปทำอะไร
โทรหาแมวครับว่าวันนี้กลับบ้านเย็น
แมวมันรับโทรศัพท์ไม่ได้จ้า ไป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 ไม่ใช่กาฟิลนะ คิดว่าครูส้มจี๊ดโง่เหรอโทรศัพท์หาแมวน่ะ อ่านข่าวอ่านข่าวเฮ้ยมีคนตกฝาท่ออีกแล้วเหรอ
ครูส้มจี๊ดค่ะหนูขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะพอดีหนูมีเรื่องต้องใช้โทรศัพท์
อะไรจะโทรหาแมวเหรอ
มีคนเล่นไปแล้วเหรอคะ
เล่นแล้วจ้าเด็กชายกาย
ชายเล่นก่อนฉันได้ไงเนี่ย
ไป ขาดโทรศัพท์กันแป๊บเดียวประเดี๋ยวประดาวจะเป็นอะไรไป สมัยครูส้มจี๊ดนะไม่เห็นจะต้องเล่นเลย
โอ้ไม่สำเร็จอะเตง
ทำไมไม่เอามาให้ได้อ่ะ
ชาย นี่แกเล่นมุกจะโทรหาแมวเหรอ
เอ้าก็ผมคิดอะไรไม่ออกอ่ะ
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาด่าแฟนฉัน พอปุกกี้คนเดียวเลยโอ้ครูส้มจี๊ดก็อะไรก็ไม่รู้ เออเนี่ยเขาเป็นครูที่ดีนะห้ามเด็กเล่นโทรศัพท์เนี่ย
เฮ้ย แต่ฉันรู้นะว่าโทรศัพท์อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ไหน
เราเป็ด
กำลังจะเล่นเลย
ก็ฉันรู้ไง
เฮ้ย เอาดีๆ อยู่ไหนอยากดูต่อ
อยู่ห้องพักครู แต่ฉันก็มีแผนนะ ว่าจะให้ตัวหนึ่งอะไปเอาโทรศัพท์มา
ใคร ฉันเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาเรียนชั่วโมงความรักกันนะคะวันนี้
โหลเอ้ย ถ้าท้องผูกอะก็ไปเข้าห้องน้ำดิ อันแบบเนี้ยไม่ดีนะเว้ย
อย่าอ้ำนานนะเว้ยเดี๋ยวตัวมันพองไม่ดี
เออใช่ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นตัววี
เฮ้ยไม่ดีนะคะเด็กหญิงเยี่ยมโลเดี๋ยวครูให้เวลา10 นาทีรีบเลยรีบเลย
เอานี่ฉันต้องกดเหลือนะ
เออดีหลอนปวดอยู่
เอาไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
เออฉันมาแล้วน่ะ นี่ฉันปวดไม่รู้ตัวเลยวะอ๋อมันเป็นแผนของนางเป็ดปัดโธ่ เราต้องว่ายน้ำไป เราโผล่ขึ้นมาแล้วหลังจากที่ดำน้ำเมื่อกี้ แล้วเราก็มาเจอโทรศัพท์อยู่ตรงนี้หุ่นยอะไรมันจะเหมาะเจาะ แล้วเราก็ต้องหยิบไปให้เพื่อน โอ้โหโล่งเลยว่ะเต็มคาราเบลเอ๊ะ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 
เล่นใหญ่ได้มาหรือเปล่า
ระดับนี้แล้ว
เอาเสร็จแล้วก็นั่งที่ค่ะ
ค่ะ
ได้มาแล้วใช่ไหมกี้วางแผนข้ามช็อตไปแล้ว
แล้วจุ๊บมันไปไหนอ่ะ
นั่นแหละแผนของกี้
ไหนใครเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้าง ข้อใดคือความรู้สึกของคนที่หมดใจ
รู้มาแล้ว
แอะทำอะไรกันอะ
เปล่าค่ะอย่าลงมันคันหลัง คันหลังใช่ไหม หัวก็คันเหรออ๋อได้
ครับหนูวะ
ผมเผ้าไม่สระก็เป็นแบบนั้นแหละยำโลเอ้ย
ครูส้มจี๊ดครับ ครูสเตฟานี่ฝากผลไม้มาให้
ยายสเตฟานี่ฝากมาเหรอ
ครับ
ขอบใจ อ่ะแกะกินแล้วเนี่ยมีรอยเปิด
ครูเขาน่าจะลองชิมแล้วครับ ว่ามียาพิษหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ครูส้มจี๊ดลองกินดูไหมครับว่าอร่อยไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะเอาไหมเดี๋ยวครูแบ่งให้
ครับ
เนี่ยนะแผนกี้เอง
ของครูสเตฟานี่
มันไม่มีอยู่จริงขนมเนี่ยกี้ซื้อมา
ยอมแลกขนาดนี้เลยเหรอ
ตัวฉันต้องได้ดูพรหมลิขิตไม่ว่าจะแลกกับอะไร
เฮ้ยครูเขายังไม่ไปเลยอะ
ยังไม่ไปเลยกี้ เฮ้ยอ้วนทำไมไม่บอกครูเขาไปด้วยอะว่ามีพวงกุญแจอยู่ข้างล่างอะ
มีแค่ผลไม้
เฮ้ยแผนฉัน
พวงกุญแจอะไรกี้
โอ้ยมีดิอยู่ข้างล่างอะพวงกุญแจแถมมากับสับปะรดอะ
มีด้วยเหรอ
มีดิอ้วนอย่าทำเป็นลืมน่ะ
เออมีครับ
งั้นครูฝากลงไปให้หน่อยสิ
ครูสเตฟานี่บอกว่าต้องให้ครูส้มจี๊ดไปเอาเองครับ
โอ๊ยยายคนนี้เรื่องมาก โอ๊ยกำลังกินอร่อยอร่อย เออเดี๋ยวครูมานะห้ามเป็นโทรศัพท์กันเข้าใจไหม
ก็ครูยึดไปแล้วพวกหนูจะเล่นอะไรคะ
เออลืมโทษทีเดี๋ยวมา
อ่ะน้องรี่
ใครน้องคุณมันฉัน
อ่ะพี่โล ไหนเรียกพี่โรสิ
ถ้าไม่ได้แผนฉันก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์นะ
ผีโล
เดี๋ยวพี่สิผีอะไรฉันยังไม่ตุย
อะไรคุณมีโทรศัพท์ตอนไหน
แบ่งดูบ้างสิ
อ้วนมาดูผมลิขิตกับกี้มายายตัวนู้นอ่ะไม่มีน้ำใจหรอก
ไม่มีน้ำใจ
ฉันไม่มีหรอกนะน้ำใจอ่ะ
แล้วมีอะไร
ฉันมีแต่น้ำจิ้มเป็ด
เฮ้ยนั่งดูดีๆไปจะมาแซวคนอื่นทำไมเนี่ย
โอ้โหตัวนี้มันตัวไม่ดีนะ ไม่ดีนะตัวนี้
โอ้โหอ้วนอย่าเล่าเรื่องนี้เวลาดูอ่ะ
โอ้โห ตัวเนี้ยมันแทบทั้งเรื่องกี้คิดผิดพลาดละ
เนี่ยพระเอกนี่นางเอก
โอ้ยรู้แล้ว
มันแทบทั้งเรื่องนะ
อีอีเจ้ามาวากับหมี เป็นฉันนะฉันปวดหัวแทนคุณหมีเลย
ฉันเนี่ยก็ต้องดูโดนัลด์ดัก
ถูกแล้วเพราะแกเป็นเป็ดไง หมีสามตัวตัวไหนฉลาดที่สุดน้องๆรู้ไหม
โอ้โหกำลังมาเลยลูฟี่เกียร์ห้ากำลังมาแล้ว
กี้รู้ไหมตอนเนี้ยนะก็มีคนนั่งเรือแล้วตุยในน้ำ
โอ้ยอ้วน spoil หนังอ่ะ
ก็ผมดูแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยยายสเตฟานี่เรื่องเยอะเรื่องแยะ แต่เอเขาอุตส่าห์มีน้ำใจมาให้เราต้องขอบคุณและชมเขาสิ แล้วไหนล่ะพวงนุนแนเอ้ยพวงกุญแจ เอ๊นี่ไง โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาขายสับปะรดแถมพวงกุญแจด้วยเหรออุ้ยคือดีเนอะ นี่เดี๋ยวต้องโทรไปขอบใจสเตฟานี่แหละ อะโทรศัพท์ไม่ได้เอาลงมาเดี๋ยวค่อยโทรก็ได้ ขึ้นห้องดีกว่า โอ้ยเมื่อยจริงๆเดินขึ้นเดินลงเนี่ยไม่น่าแก่เลย
วิ่ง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 ไปดิโคมผ้ากระจุย
โถ ไม่ได้รู้เรื่องเลยเจ้าโดนันดัก
มันก็เหมือนคนที่ดูอยู่อะไม่รู้เรื่องอะไร
อ๋อเจ้าแม่กระเกดของพี่
โหอ้วน
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าแกเสร็จฉันแน่ใครดู
เรียบร้อยมาวากินเรียบเลย
โอ้ยเมื่อยจริงๆโอ้ย เอาเด็กชายตินทำไมไปนั่งตรงนู้นน่ะ
ปุกกี้ผมสอนท่องแม่สุดคูณครับ อ้วน ผมคิดไม่ทัน
มาเด็กหญิงปุกกี้มายืนนับเลขมาท่องเลขตรงนี้มานี่มานี่ข้างๆครูนี่มา
โอ้ยกี้ก็ออกไปยืนเมื่อยดิ
เออเดี๋ยวผมคิดแผนช่วย
เนี่ยนับไปเวลาเรียนก็ไม่เรียนนั่งเล่นแต่โทรศัพท์
นางเป็ดก็เล่นค่ะ
อ้าวงั้นออกมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรออกมาเร็วๆไม่ตั้งใจเรียน มานับไป
ตัวเองสวยคนเดียวไม่พอหรือไงเหงา
อ้าวนับไปสิทำอะไรอ่ะ
ค่ะ1 2 3 4
5 6 7 8 9 10เจ้าหมูเองต้องสร้างผลงานแล้วนะ
ได้เลยได้เลย
พร้อมนะ
พร้อมพร้อม
ครูครับยำโลปวดท้องอีกแล้ว
ฮะอีกแล้วเหรอ
นี่ฉันปวดท้องเหรอ
ไปไปไป
ไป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 ด้วยกันนั่นแหละครับ
นี่เราไม่ได้มีบทไม่มีบาทแล้วเขาเลย
พอดีแล้วนั่งเฉย
แล้วเตงไม่รู้สึกเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยได้ไงนั่งเฉย
ก็มาวิ่งเล่นในหัวใจเขาไง นี่ฉันปวดท้องเหรอ
เออยำโลไป
โอ้ยโตขนาดนี้ไม่ใส่ผ้าอ้อมเด็กแล้ว
เอามาใส่หมู
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
ก็นี่บอกอยู่ไง มันคือแผนเนียนดูโทรศัพท์ของผม
เฮ้ยหมูมันฉี่แตกได้ด้วยเหรอ
ก็บอกมันเป็นแผน
เฮ้ยมันติดอะไรวะ
โถ่เอ้ยโง่จริงๆหันข้างหลังสิ
อ๋อเริ่มดึงข้างหลัง ฮ่าเจ้าหมูแกฉี่แตกเหรอ อองเอ อองเอ
อุ้ยจะสาวหลอนทำไมไม่ใช่เรื่องผี
เสร็จแล้วแล้วไงต่อ
เดี๋ยวเราจะบอกครูสมจีดว่ามีเด็กอ่อนมีคนมาทิ้งไว้ที่ห้องพักครู
แต่ว่านี่มันไม่ใช่เด็กอ่อนมันคือหมูเด็ก
โอ้ยโง่จริงๆมันคือแผนทั้งหมด
อ๋อ แล้วครูเขาจะเชื่อได้ยังไงมันต้องมีเสียงเด็กร้องดิ
ก็เปิดเสียงเด็กอ่อนใน YouTube สิ
เอ้านี่ฉันโง่อีกแล้วเหรอ
เออทำไมคุณโง่จังเลยอ่ะ
งั้นฉันก็ต้องเสียสละโทรศัพท์วางไว้ข้างๆอะดิ ไม่เสียสละชัยชนะก็ไม่เกิดดิ ฉันก็ไม่ได้ดูนะ เออ ไม่เป็นไร
โอ้ยอย่างโง่สิ
เอ้านี่ฉันโง่อีกแล้วเหรอ
เออคนไรโง่ซ้ำโง่ซ้อน เอาเด็กอ่อนวางไว้ตรงนั้น
เฮ้ยมันคือหมูอ่อน
โอ้ยจะเด็กอ่อนหมูอ่อนกระดูกอ่อนก็วางไปเถอะ
มันน่าสงสารเขาต้องอยู่คนเดียว
มันคือของเล่นโง่อีกแล้ว
อ้าวนี่ฉันโง่อีกแล้วเหรอ
เออ
อยู่คนเดียวไปนะเดี๋ยวพี่มา
จับมันตั้งด้วย
แล้วทำไงต่อ
อยากให้ได้ใช่ไหม
เฮ้ยฉันไม่โง่แล้วแล้วก็เปิดเสียงเด็กไง
ใช่
โอ๊ยเราจะไปร้องตามเขาทำไมล่ะ
แอบไว้แถวๆนี้อย่าให้ครูเขามองเห็น
โอ๊ย ครูส้มจี๊ดค่ะเด็กชายตินบอกว่ามีเด็กอ่อนถูกทิ้งอยู่ที่ห้องพักครูค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ฮะจริงเหรอ โอ้ย มีเด็กมาอยู่ในห้องพักครูได้ยังไงวันวันหนึ่งเนี่ย108 เรื่อง ลำพังเด็กหญิงเทนนิสคนเดียวก็ปวดหัวแล้ว
หนูนั่งของหนูอยู่ดีๆนะคะ
อยู่ห้องพักครูใช่ไหม
ค่ะ
ต้องโทรแจ้งตำรวจเด็กหายอีกเนี่ย โอ้ย
เฟซอย่างไว
ค่าโทรศัพท์ไม่มี
ก็ต้องเสียสละไง
อ้าว
อ้าวนี่แผนเจ้าอ้วนเหรอ
ครับผม
มานั่งดูเลยแผนดี
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่มีมารยาทเลยเด็กคนนี้
ฉันเป็นผู้เสียสละแล้วหล่อนต้องเป็นผู้เสียสละบ้าง
เอาก็มานั่งดูด้วยกันดิ
นี่แม่ของพระเอก
อีกแล้วเจ้าอ้วนตัว spoil
เราไม่ต้องทำอะไรจริงๆนะคลิปนี้
เราอาจจะไปผลซีรีส์รักแฟนเกินเบอร์ไง
ใครอยู่กับเจ้ามาวาน้อยปวดหัวแน่นอนเหมือนอยู่กับนางเป็ดอ่ะ
แกพลังเยอะกันเหรอว้า
ฉันจะดูหมู3 ตัว
ฉันจะดู TINTINandtheGANG ตอนเด็กบ้านนอกมาหาคุณน้า
แต่หน้ามันหลอนมากเลยนะ
เขาอาจจะเพิ่งมาแสดงหรือเปล่าหน้าเขาก็เลยหลอนๆแบบนั้นน่ะ เธอคิดว่าเด็กคนนี้หลอนคนเดียวเหรอ
มีใครหลอน
มี เดี๋ยวเปิดหน้าหลอนๆให้ดู
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็น่ารักตั้งแต่เด็กเลยนะ
เห็นเปล่าหน้าเขาหลอนๆน่ะ
เฮ้ยหน้ามันวัยเด็กเลยนะหน้าเขาออกจะตะมุตะเมีย ไหนดูบ้างดิ
เนี่ยดูดิดูดิ
โอ้โหไม่รู้เลยโตมาหน้าเป็นยังไง
เนี่ยดูดิไม่รู้โตมาหน้าเป็นแบบนี้หรือเปล่า
หน้าเหมือนฉันเลยเหรอ
คล้ายๆอะดิ
ไหนดูดิไหนดูดิ
เนี่ยดูดิหน้ามันเจียมเจียมอะเหมือนเต้าหู้ยังไม่ทอดอะ
เออจริงจริง แหมเล่นไปเถอะถ้าตัวจริงเขาอยู่เขาจะด่าให้นะ
ก็เขาไม่อยู่ไง ชื่อคลิปอะไรนะเผื่อ FC เขาไปดู หนีเร็วคนใส่หน้ากากตามมาแล้ว
กับเด็กบ้านนอก EP 1อะค่ะ อย่าลืมไปดูด้วยนะ
สรุปดูสองเรื่องเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปลบ
โอ้โห
ขำตัวนี้ว่ะ
เฮ้ย
ไหนเนาะเด็กอ่อนห้องพักครู เฮ้ยได้ยินเสียงอะเฮ้ยเสียงอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยเจ้าตัวนี้เหรอที่ร้องใส่ผ้าอ้อมเด็กด้วยเอ้าเงียบเสียงไปแล้ว โอ้ แล้วพัดหลงมาจากไหนเนาะโอ้ไม่ต้องร้องนะลูก เฮ้ยนี่มันของเล่นนี่หว่าใครเอาหมูมาใส่ผ้าอ้อมเด็กเนี่ยเอ๊ะแล้วมีเสียงด้วยเหรอแล้วบีบตรงไหนแล้วเนี่ยถึงจะมีเสียง ไม่เห็นมีเลยเฮ้ยแกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงไม่รู้ เจ้าหมูใส่ผ้าอ้อมใครนะช่างเล่น เอ้ยใครมาล้อหลอกครูส้มจี๊ดเนี่ยฮะ
เอ็งเปิดเด็กบ้านนอกดี
โอ้ยไม่ดู
เฮ้ยฝีมือใครฝีมือใคร ฝีมือผู้ไหน เอาในเคเตนไปนั่งอะไรตรงนั้นอีกอะ
สอนปุกกี้ท่อง ABC ครับ
ฉันอีกแล้วเหรอ
ผมคิดไม่ทัน
ไปท่องกับเด็กหญิงเทนนิสเนี่ย เด็กหญิงปุกกี้พอรู้ไหมใครจับเอาหมูใส่ผ้าอ้อมเด็ก
อีกบอกครูดิจะได้โดนด่า
หนูไม่รู้ค่ะใครจับหนูก็ไม่รู้ค่ะ
เอ๊ะแต่ก็น่ารักดีนะเดี๋ยวครูส้มจี๊ดจำได้ที่บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของเขามาทวงคืนเอานะคะ
เฮ้ยไม่ให้หรอกครูเป็นคนเจอไป
ดักกี้หมูแข็งแรงของฉันเนาะ
ก็ไปบอกครูดิว่าของเธอ
บอกก็โดนด่าดิ
แม่นี้ใครเป็นคนคิดวะ
เจ้าโหลเจ้าโหล
ท่องไปท่องไป
A B C D
เดี๋ยวครูมานะคะเอาหมูไปเก็บก่อนอยู่ๆก็ได้ของเล่นสบายๆน่ารักด้วย
โอ๊ยกี้เซ็งอ่ะ
ถ้าอยากให้ปุกกี้ได้หมูคืนอย่าลืม
กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ